หากเอ่ยถึงตำราเรียนที่เราทุกคนได้ศึกษากันมา ทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าทวีปทั้งหมดของโลกมีเจ็ดทวีปด้วยกัน ได้แก่ทวีปยุโรป เอเชีย แอนตาร์กติกา แอฟริกา ออสเตรเลีย อเมริกาใต้ และอเมริกาเหนือ แต่จากการค้นพบที่ยิ่งใหญ่เมื่อไม่นานมานี้ อาจทำให้คุณต้องเปลี่ยนความคิดกันใหม่ เนื่องจากว่ากำลังจะมีทวีปซีแลนเดีย ทวีปที่ แปด ปรากฏในแผนที่โลกแล้ว ก่อนจะมาเป็นซีแลนเดีย หลายคนอาจไม่รู้ว่าการค้นหาทวีปซีแลนเดียมีมาอย่างยาวนาน นับแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง จากกะลาสีเรือชาวดัตช์ชื่ออาเบลแทสมัน ซึ่งเขาและคณะสำรวจเป็นชาวยุโรปกลุ่มแรกที่ได้เห็นนิวซีแลนด์ ที่เกิดการสืบเสาะค้นหาดินแดนทางใต้ หรือทวีปทางใต้ในตำนานของกะลาสีเรือคนนี้ เป็นเพราะเขาต้องการค้นหาจุดค้าขายใหม่ๆสำหรับชาวดัตช์ อย่างไรก็ดี การค้นพบเกาะทางใต้ของหมู่เกาะนิวซีแลนด์กลับไม่ราบรื่นอย่างที่เขาคิด เนื่องจากว่าชนพื้นเมืองหรือเผ่าเมารีมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว และสังหารลูกเรือหลายต่อหลายคนของเขา ด้วยการโจมตีแบบ double hulled waka นั่นเอง แม้ในความเป็นจริง แทสมันจะเชื่อว่ามีอีกทวีปหนึ่งซ่อนอยู่ก็ตาม แต่ด้วยการโจมตีของชนเผ่าเมารี ก็ทำให้เขาต้องล่าถอยความตั้งใจและไม่กลับไปเหยียบแผ่นดินแห่งนี้อีกเลย จากนั้นเป็นต้นมา แม้ประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์จะเป็นที่รู้จัก ทว่าชาวยุโรปเองก็ไม่เชื่อว่าทวีปแห่งนี้คือทวีปในตำนานที่เขาตามหา จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นักธรรมชาติวิทยาที่มีชื่อว่าเซอร์เจมส์เฮกเตอร์ ได้ร่วมสำรวจเกาะต่างๆนอกชายฝั่งนิวซีแลนด์ตอนใต้ และพบกับเงื่อนงำที่บ่งชี้ได้ว่า นิวซีแลนด์คือส่วนหนึ่งของภูเขา และก่อตัวเป็นยอดของภาคพื้นทวีปที่ยิ่งใหญ่และทุกคนตามหามานาน ที่สำคัญ ทวีปแห่งนั้นยังจมอยู่ใต้น้ำอีกด้วย แม้มองเผินๆ หลายคนจะคิดว่า นี่คือบทสรุปของการค้นพบทวีปซีแลนเดีย ทว่าความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะเรื่องราวทั้งหมดคือการสันนิษฐานของเซอร์เจมส์เฮกเตอร์ และยังไม่มีหลักฐานใดๆที่จะบ่งชี้ได้อย่างชัดเจน ว่านี่คือข้อสันนิษฐานที่เป็นความจริง และทำให้การค้นพบซีแลนเดีย จะยังคงเป็นความคลุมเครือราวกับอยู่ท่ามกลางม่านหมอก การสำรวจทวีปแห่งใหม่ แม้การสันนิษฐานของเซอร์เจมส์เฮกเตอร์ จะช่วยไขข้อข้องใจบางประการของทวีปแห่งใหม่ได้บางส่วน ทว่าในความเป็นจริงนั้น การสำรวจทวีปใหม่ก็เป็นไปอย่างล่าช้า เนื่องจากต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก อีกทั้งยังมีความยากลำบากหลายต่อหลายประการ โดยนิกมอร์ติเมอร์ หนึ่งในนักธรณีวิทยาที่สถาบันวิจัย จี เอ็น เอส Science และทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมสำรวจในครั้งนั้นได้บอกเอาไว้ว่า ในขณะที่สำรวจทวีปแห่งใหม่ เขาเองก็ไม่มีความรู้สึกว่าจำเป็นต้องรีบเร่งในการสำรวจเรื่องนี้แต่อย่างใด ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นักธรณีฟิสิกส์ชาวอเมริกัน ชื่อว่าบรูซ ลูเยนดิก ได้กล่าวถึงทวีปลึกลับที่ทุกคนตามหาอีกครั้ง พร้อมแนะนำให้เรียกทวีปแห่งนี้ว่าซีแลนเดีย ซีแลนเดียกับการขยายอาณาเขตของนิวซีแลนด์ ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับการเคลื่อนไหวของบรูซ ลูเยนดิก ก็ได้มีการบังคับใช้อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเล ซึ่งในอนุสัญญาฉบับนี้ได้บ่งบอกว่า ประเทศต่างๆสามารถขยายพื้นที่ของตนเองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เลยจากเขตเศรษฐกิจจำเพาะ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร จากชายฝั่งประเทศ และในกรณีที่นิวซีแลนด์สามารถพิสูจน์ได้ว่า ประเทศของตนคือส่วนหนึ่งของทวีปที่ใหญ่กว่า พวกเขาก็สามารถขยายอาณาเขตของตัวเองออกไปได้มากถึง หก เท่าตัว ที่เหนือไปกว่านั้นคือภาพถ่ายทางดาวเทียมก็ระบุได้ว่า ซีแลนเดียเป็นผืนดินรูปร่างแปลกและมีขนาดใหญ่กว่าออสเตรเลียเกือบเท่าตัวเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งของมหาทวีปกอนวานา อย่างไรก็ดี ซีแลนเดียเคยเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปกอนวานา ซึ่งเป็นมหาทวีปที่เกิดจากการรวมตัวของหลายหินฐานธรณี ในมหายุคนีโอโพรเทโรโซอิก และยังรวมมหาทวีปลาเรเชีย เข้ากับมหาทวีปแพนเจีย ในยุคคาร์บอนีเฟอรัส โดยทวีปนี้จัดได้ว่าเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ครอบคลุมพื้นที่มากถึง หนึ่งร้อย ล้านตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทวีปทั้งหมดในปัจจุบัน โดยตั้งอยู่บนซีกโลกใต้ ซึ่งรวมทวีปแอนตาร์กติกา ทวีปอเมริกาใต้ ทวีปแอฟริกา ทวีปออสเตรเลีย และประเทศมาดากัสการ์ ทวีปกอนวานานั้นก่อตัวขึ้นเมื่อ แปดร้อย ล้านปีก่อน โดยเกิดจากการปะทะกันระหว่างอินเดีย มาดากัสการ์ และศรีลังกาเข้ากันกับแอฟริกาตะวันออก อย่างที่เรารู้กันมาแล้วว่าทวีปซีแลนเดีย มีชื่อเรียกในภาษาเมารีว่า เตรรีอูอามาอี แต่เดิมเคยเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปกอนวานา ทว่าเมื่อ หนึ่งร้อยห้า ล้านปีที่แล้ว แผ่นเปลือกโลกสมุทรทางตะวันออกของซีแลนเดีย ได้เริ่มมุดตัวเข้าด้านใต้ของแผ่นทวีปนี้ ก่อให้เกิดแรงกดดัน จนกระทั่งแผ่นทวีปซีแลนเดียแยกตัวออกจากแผ่นทวีปออสเตรเลีย และรอยแยกนี้เองก็เด่นชัดขึ้นในช่วง แปดสิบ ล้านปีก่อน ส่งผลให้ผืนทะเลเข้ามากั้นตรงกลาง ซึ่งแผ่นทวีปทั้งสองแห่ง คือออสเตรเลียและซีแลนเดีย ก็ได้เคลื่อนห่างออกจากส่วนอื่นๆของกอนวานาไปในทิศทางเดียวกัน จนกระทั่งมาอยู่ในที่ตั้งปัจจุบันนี้ สามารถเรียกซีแลนเดียว่าทวีปได้หรือไม่ หลายคนอาจไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีผู้ให้คำนิยามแผนที่ คือเอ็มมานูเอลโบเวน เขาผู้นี้คือนักแกะสลักแผนที่ชาวเวล โบเวนกล่าวว่า ทวีปจะต้องเป็นพื้นที่แห้งขนาดใหญ่ ที่ประกอบขึ้นจากหลายต่อหลายประเทศ รวมตัวกันโดยที่ไม่มีทะเลคั่นกลาง อย่างไรก็ดี นิยามนี้อาจไม่ชัดเจน หรืออธิบายความหมายได้ละเอียดเท่าใดนัก ดังนั้น ในเวลาต่อมา นักภูมิศาสตร์และนักธรณีวิทยายุคใหม่ได้กำหนดคำนิยามขึ้นมาว่า ทวีป คือแผ่นเปลือกโลกชนิดหนึ่ง ซึ่งมีความแตกต่างจากเปลือกโลกภาคพื้นสมุทร และมีความหนาเฉลี่ยราวๆ สี่สิบ กิโลเมตร ในขณะที่เปลือกโลกภาคพื้นสมุทรจะมีความหนาอยู่ที่ สิบ กิโลเมตร โดยประมาณเท่านั้น หากพิจารณาการนิยามทวีปในความหมายนี้อาจกล่าวได้ว่า ซีแลนเดียคือทวีปอีกทวีปหนึ่ง เพราะซีแลนเดียมีความหนาของเปลือกโลกเฉลี่ย ยี่สิบ กิโลเมตร ถือว่าเป็นทวีปที่บางที่สุดของโลกเลยทีเดียว อย่างไรก็ดี ยังมีข้อมูลทางธรณีวิทยาอีกหลายต่อหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายของชั้นหิน ทั้งหินอัคนี หินแปร หินตะกอน รวมไปถึงข้อมูลของภาพถ่ายดาวเทียมและแผนที่โน้มถ่วง ได้บ่งชี้ว่าซีแลนเดียคือทวีปที่จมอยู่ใต้ทะเลนั่นเอง การค้นพบใหม่ที่พลิกหน้าวิชาภูมิศาสตร์ อย่างไรก็ดี กลุ่มนักวิจัยที่เผยแพร่รายงานวารสารทางธรณีวิทยาของสหรัฐ ซึ่งมีชื่อว่า Geological Society of America Journal หรือ จี เอส เอ ได้มีการอธิบายว่า แผ่นดินกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของซีแลนเดียจมอยู่ใต้น้ำ ทว่ามีเกาะเล็กๆจำนวนไม่มากนัก บวกกับเกาะหลักสามเกาะเท่านั้น ที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเกาะเหนือหรือเกาะใต้ของนิวซีแลนด์ รวมไปถึงเกาะนิวแคลิโดเนีย ซึ่งตามความเข้าใจของคนทั่วๆไป อาจจะคิดว่าผืนแผ่นดินที่สามารถนับว่าเป็นทวีปได้ จะต้องเป็นผืนแผ่นดินที่อยู่เหนือน้ำเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว กลุ่มนักวิจัยกลุ่มนี้ได้มีการกำหนดคุณสมบัติของทวีปที่แตกต่างออกไป และระบุว่าซีแลนเดียมีคุณสมบัติเด่นมากพอจะเป็นทวีป ด้วยเหตุผลที่ว่าซีแลนเดียมีระดับความสูงเหนือจากพื้นโดยรอบ ที่สำคัญยังมีลักษณะเฉพาะทางธรณีวิทยา อีกทั้งยังมีพื้นที่อยู่ในบริเวณที่ชัดเจน และพื้นดินของทวีปแห่งนี้เอง ก็มีความหนาของเปลือกโลกที่หนากว่าพื้นทะเลทั่วไปอีกด้วย ดินแดนที่ควรค่าแก่การเป็นทวีป นักธรณีวิทยาผู้เขียนหลักของบทความในวารสาร Geological Society of America Journal ได้เปิดเผยว่า ที่ผ่านมากว่า ยี่สิบ ปี นักวิทยาศาสตร์ได้มีการทำวิจัย รวมถึงค้นคว้าข้อมูลเพื่อพิสูจน์ว่า ซีแลนเดียคือดินแดนที่ควรค่าแก่การเป็นอีกหนึ่งทวีปของโลก และที่สำคัญยังมีคุณสมบัติครบถ้วนสำหรับการเป็นทวีปตามคุณลักษณะทางวิทยาศาสตร์ โดยเหล่านักวิทยาศาสตร์เองก็ได้ยืนยันว่าดินแดนแห่งนี้เป็นทวีป ที่แม้จะจมน้ำอยู่ก็ตาม ทว่าผืนดินก็ไม่ได้แตกออกจากกันแต่อย่างใด ที่สำคัญยังเป็นแผ่นทวีปที่เหมาะสมสำหรับการศึกษา ในเรื่องของการเชื่อมต่อและการแยกออกจากกันของเปลือกโลกอีกด้วย ความลึกลับของดินแดนซีแลนเดีย แม้ทวีปซีแลนเดียจะบางและจมอยู่ใต้น้ำ ทว่านักธรณีวิทยาถือว่าซีแลนเดียเป็นทวีป เนื่องจากหินที่พบบริเวณเปลือกภาคพื้นทวีปมีหลายต่อหลายชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นหินแกรไนต์ หินชีส และหินปูน โดยส่วนภาคพื้นสมุทรจะเป็นหินบะซอลต์ อย่างไรก็ดี ความลึกลับดำมืดของทวีปนี้ยังคงอยู่อีกหลายต่อหลายประการด้วยกัน และนักธรณีวิทยาเองก็ยังไม่สามารถไขปริศนาเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่า เพราะเหตุใดซีแลนเดียจึงยังเกาะตัวอยู่เป็นผืนเดียวกันได้ โดยที่ไม่แตกตัวกลายเป็นทวีปเล็กๆและแยกย่อย ทั้งๆที่พื้นทวีปนั้นบางมาก นอกจากนี้ยังมีอีกคำถามหนึ่งซึ่งยังอยู่ในปริศนาของนักธรณีวิทยาเช่นกัน นั่นก็คือคำถามที่ว่า เพราะเหตุใดดินแดนซีแลนเดียจึงจมอยู่ใต้น้ำ อย่างไรก็ดี ผู้เชี่ยวชาญยังมีการแบ่งความคิดเห็นเป็นฝักเป็นฝ่าย บางคนก็สันนิษฐานว่า ทวีปซีแลนเดียจมน้ำมาตลอด ยกเว้นเกาะบางแห่ง ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางฝ่ายกลับมองว่า กาลครั้งหนึ่ง ซีแลนเดียเคยเป็นแผ่นดินที่อยู่พ้นน้ำทั้งผืน และนี่เองจึงกลายเป็นที่มาของคำถามที่ว่า สิ่งมีชีวิตประเภทใดที่เคยอาศัยอยู่บนทวีปแห่งนี้ หรือไดโนเสาร์จะเคยอาศัยอยู่ที่ซีแลนเดีย หลายคนอาจไม่รู้ว่าซากฟอสซิลของสัตว์บกหายากอย่างยิ่ง พบในซีกโลกใต้ แต่ทว่ากลับมีการพบซากของสัตว์หลายต่อหลายชนิดในนิวซีแลนด์เมื่อทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกซี่โครงของไดโนเสาร์ซอโรพอด ซึ่งมีหางและคอยาว รวมถึงไดโนเสาร์ฮิปซิโลโฟดอน ซึ่งเป็นพันธุ์ที่มีปากจะงอยและกินพืชเป็นอาหาร นอกจากนี้ยังพบไดโนเสาร์แองคิโลซอรัส ซึ่งลำตัวอ้วนกลม เคลื่อนไหวเชื่องช้า และมีสี่เขา อย่างไรก็ดี การค้นพบข้อบ่งชี้ ซึ่งบอกว่าซีแลนเดียอาจเคยมียุคหนึ่งที่อยู่เหนือน้ำคือนกกีวี ซึ่งเป็นสัตว์มีขนที่บินไม่ได้และยังเป็นสัตว์ที่ชาวนิวซีแลนด์รัก มีต้นสายพันธุ์เดียวกันกับนกช้างยักษ์ ที่เคยอาศัยอยู่บนเกาะมาดากัสการ์จนกระทั่งถึง แปดร้อย ปีที่แล้ว และทำให้หลายๆคนเชื่อว่าสัตว์ทั้งสองชนิดนี้มีต้นสายพันธุ์มาจากสัตว์ชนิดเดียวกัน ซึ่งเคยอาศัยร่วมกันบนมหาทวีปกอนวานานั่นเอง ข้อสันนิษฐาน ซีแลนเดียอาจเคยอยู่เหนือน้ำ จากข้อสันนิษฐานดังที่กล่าวไปแล้วข้างต้นในหลายๆประการ ทำให้นักวิจัยเชื่อว่า บางส่วนของซีแลนเดียที่เคยจมอยู่ใต้น้ำในขณะนี้ ครั้งหนึ่งเคยอยู่พ้นน้ำ นอกจากนี้ยังมีข้อสันนิษฐานที่ว่าเมื่อราว ยี่สิบห้า ล้านปี ที่นิวซีแลนด์และทวีปซีแลนเดียเคยอยู่ใต้น้ำทั้งหมด จากการสันนิษฐานของรูเพิร์ต ซัตเทอร์แลนด์ ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านธรณีฟิสิกส์และการแปรสันฐานแผ่นธรณีภาค จากมหาวิทยาลัยวิกตอเรียแห่งเวลลิงตัน เชื่อว่าแต่ก่อนมีสัตว์และพืชชนิดต่างๆได้อาศัยอยู่ในทวีปแห่งนี้ ทว่าในปี สองพันสิบเจ็ด ทีมผู้เชี่ยวชาญก็ได้ทำแบบสำรวจ ซึ่งครอบคลุมที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ โดยมีการเจาะลงไปราวๆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตรใต้ทะเลของทวีปซีแลนเดีย และมีการสำรวจไปทั้งสิ้น หก บริเวณด้วยกัน จึงพบว่าในบริเวณนี้มีทั้งเกสรของพืชบนบก สปอร์ และเปลือกของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเป็นประเภทที่อาศัยอยู่ในทะเลน้ำอุ่นและตื้นอีกด้วย ซึ่งซัตเทอร์แลนด์เชื่อว่า เกสรหรือสปอร์ที่พบในทะเลน้ำอุ่นและตื้นเหล่านี้เอง ที่ชี้ให้เห็นว่า ซีแลนเดียอาจเคยมีช่วงเวลาหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เคยอยู่เหนือน้ำ เขากล่าวอีกว่า เป็นการยากที่จะค้นพบอะไรต่อมีอะไร ซึ่งอยู่ลึก สองพัน กิโลเมตรใต้น้ำ ที่สำคัญจะต้องเก็บตัวอย่าง ซึ่งอยู่ลึกจากก้นทะเลไปอีก ห้าร้อย เมตร อาจกล่าวได้ว่า ในการสำรวจทวีปซีแลนเดีย ยังเป็นเรื่องที่ท้าทายหลายต่อหลายประการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ทั้งเงิน เวลา และความพยายามนั่นเอง รู้จักกับองค์กร จี เอ็น เอส Science นักวิทยาศาสตร์จากสถาบัน จี เอ็น เอส Science เป็นผู้วาดแผนที่อย่างละเอียดเพื่อแสดงถึงเขตแดนของทวีปซีแลนเดีย เพื่อต่อยอดจากการตรวจสอบตัวอย่างก้อนหิน ซึ่งขุดลอกขึ้นมาจากใต้พื้นทะเล โดยผลการศึกษาครั้งนี้ ได้รับการตีพิมพ์ในนิตยสารเทคทอนิกส์ หลายๆ คนอาจไม่เคยรู้จักกับสถาบัน จี เอ็น เอส Science มาก่อน ซึ่งสถาบันนี้ได้จดทะเบียนอย่างเป็นทางการในชื่อ Institute of Geological and Nuclear โดยเป็นสถาบันวิจัยของประเทศนิวซีแลนด์ ที่มุ่งเน้นการศึกษาวิจัยทางธรณีวิทยาและธรณีฟิสิกส์ รวมถึงการวิจัยเรื่องแผ่นดินไหว ภูเขาไฟ และวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ โดยสถาบันธรณีวิทยาและวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แต่เดิมเคยเป็นส่วนหนึ่งของแผนกวิจัยวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรมของรัฐบาลนิวซีแลนด์ มีการดำเนินการวิจัยขั้นพื้นฐานและมีการดำเนินงานติดตามอันตรายทางธรณีวิทยาแห่งชาติ รวมถึงศูนย์ไอโซโทปแห่งชาติ อีกทั้งยังมีการทำสัญญาบริการกับกลุ่มเอกชนต่างๆ โดยเฉพาะบริษัทพลังงานทั้งในนิวซีแลนด์และต่างประเทศ ตลอดจนหน่วยงานรัฐบาลกลางและท้องถิ่น สำหรับให้คำแนะนำและข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อันเป็นประโยชน์ ซึ่ง จี เอ็น เอส Science มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่อวาลอนโลเวอร์ฮัต นอกจากนี้ยังมีสำนักงานตั้งอยู่ในเกรซฟิลด์ ดานีดิน ไวราเคอิก ออกแลนด์และที่โตเกียวอีกด้วย การสำรวจใต้ทะเลลึกยากแค่ไหน หลายคนอาจรู้สึกสงสัยใช่ไหมคะ ว่าการสำรวจใต้ทะเลลึกนั้นมีความยากมากน้อยเพียงใด และด้วยเหตุผลใด ที่ทำให้การสำรวจทวีปซีแลนเดียไม่คืบหน้าเท่าที่ควร ทั้งที่มีการค้นพบมาเป็นเวลานานแล้ว คำตอบคือข้อจำกัดในการสำรวจใต้ทะเลลึกนั่นเอง ตัวอย่างเช่นบริเวณที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรคือ Challenger Deep ซึ่งมีระดับความลึกมากถึง สิบเอ็ด กิโลเมตรหากนับจากผิวน้ำ โดยในบริเวณดังกล่าวนี้ อยู่ใกล้ๆกับหมู่เกาะมาเรียนา ภายในมหาสมุทรแปซิฟิก หากฟังเผินๆ หลายคนอาจจะคิดว่าระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตรอาจไม่ไกลนัก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ระดับความลึก สิบเอ็ด กิโลเมตรนั้นไม่ใช่ระยะทางเล็กน้อยของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในจุดที่อยู่ใต้ทะเลลึกนั่นเอง จากอดีตที่ผ่านมา มีการสำรวจ Challenger Deep ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ด้วยการใช้เรือดำน้ำสำรวจ ชื่อ Trieste และเจ้าเรือลำนี้เองที่ได้พาวิศวกรและนักสมุทรศาสตร์สองคน ดำดิ่งลงในจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทร จากนั้นในปี สองพันสิบสอง ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังอย่างเจมส์คาเมรอนเอง ก็มีการดำดิ่งที่จุด Challenger Deep อีกครั้ง ในคราวนี้มีการเก็บตัวอย่างโคลนมาให้นักวิทยาศาสตร์ทำการศึกษาอีกด้วย อาจจะกล่าวได้ว่า การเดินทางไปสำรวจ Challenger Deep มีน้อยกว่าการสำรวจดวงจันทร์ก็ว่าได้ แม้จะมีโครงการสำรวจมหาสมุทรอย่างเป็นระบบ ที่จัดทำโดยนักวิจัยนานาชาติ อย่างโครงการ Census of Marine Life ซึ่งเริ่มดำเนินการในปี สองพัน มาจนถึง สองพันสิบ และยังมีการค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ๆอีกมากกว่า สองหมื่น ชนิด แต่อย่างไรก็ดี การศึกษาตลอดเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ก็เป็นเพียงการศึกษาส่วนเล็กๆ ท่ามกลางพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลของมหาสมุทร นักวิทยาศาสตร์บางคน เคยคิดว่าเมื่อถึงระดับความลึก สองถึงสาม กิโลเมตรใต้มหาสมุทร ก็ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตใดอาศัยอยู่ได้ อันเนื่องมาจากแสงอาทิตย์ส่องลงมาไม่ถึง แต่ในความเป็นจริงแล้วเมื่อได้มีการสำรวจอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งใช้เรือดำน้ำที่ชื่อว่า ดี เอส วี Alvin เรือดำน้ำลำนี้เองที่เดินทางไปสำรวจปล่องความร้อนใต้มหาสมุทร อันเป็นพื้นที่ซึ่งมหาสมุทรเกิดรอยแยก ส่งผลให้ความร้อนใต้โลก ส่งผ่านลงมายังน้ำในมหาสมุทร จนดูราวกับว่ามีควันพวยพุ่งออกมา จึงได้พบว่าบริเวณนี้มีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากอาศัยอยู่ ทั้งกุ้ง ปู ดอกไม้ทะเล ปลาหมึก และมีแบคทีเรียที่เปลี่ยนสารเคมีให้เป็นน้ำตาลได้อีกด้วย จะเห็นได้ว่าการสำรวจใต้ทะเลลึกไม่ใช่เรื่องง่ายดายแต่อย่างใด จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าการสำรวจทวีปซีแลนเดียคืบหน้าไปได้อย่างเชื่องช้านั่นเอง แม้ในปัจจุบันนี้ หลายคนจะเชื่อว่าซีแลนเดียคือทวีปที่ แปด ของโลก แต่ก็ยังคงมีการถกเถียงกันอยู่อย่างแพร่หลายถึงคุณสมบัติของซีแลนเดีย เนื่องจากไม่มีใครสามารถเห็นขอบทวีปที่ชัดเจน และที่สำคัญ โลกของเราเอง ก็ยังประสบกับปัญหาน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นจากธารน้ำแข็งที่ละลาย ดังนั้น โอกาสที่แผ่นทวีปแห่งนี้จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นได้ชัดเจน ก็เป็นเรื่องที่ไกลจากความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ จนไม่รู้แน่ชัดว่าโอกาสของการพลิกตำราภูมิศาสตร์โลก และเพิ่มทวีปซีแลนเดียมาเป็นทวีปที่ แปด จะเป็นจริงได้เมื่อใด